สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์นี้ก็เหมาะมากสำหรับนักขายสาย B2B ที่หาทางออกไม่ได้ครับ เวลาจัดซื้อเนี่ยโทรเข้าไปแล้วเขาบอกว่ามีเจ้าประจำอยู่แล้วอะน้องนะ ธุรกิจถ้าใครเป็นในเชิงเนี้ยส่วนใหญ่เราจะขายให้จัดซื้อจะเป็นอะไรที่แบบจัดซื้อมีอำนาจตัดสินใจประมาณนึงเลยนะ เช่นเราขายพวก raw material ขายพวกวัสดุ ขายวัตถุดิบอย่างเงี้ยครับ ขายเข้าพวกสายโรงงานนะครับ เชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยมาจากสายโรงงานพอสมควรเลยนะครับ เป็นเคมีภัณฑ์ เป็นเรื่องอาหาร เป็นเรื่องของสารอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของผลิต เรื่องวัตถุดิบอย่างเงี้ย เคมีคอลต่างๆนะครับ เจอแน่ๆก็คือจัดซื้อปฏิเสธเลยนะครับ ผมไม่ได้อยากให้คุณเนี่ยต้องท้อแท้นะครับ แล้วก็บอกแค่ว่าขอบคุณครับคุณลูกค้า ถ้าจะพิจารณาอะไรก็ขอส่งเป็นอีเมลอะไรได้ไหมครับ หรือขอเป็นตัวเลือกนะครับ ถ้าเกิดนึกถึงผมเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับ ถามจริงครับ คุณเป็นลูกค้าเนี่ย คุณมีเจ้าถิ่นอยู่แล้วอ่ะ คุณมีขาประจำ คุณมีซัพพลายเออร์ที่สนิทด้วยนะ คุณจะมาสนใจอะไรกับหน้าใหม่นะครับ ดังนั้นฟังเทคนิคนี้แล้วเอาไปใช้นะ อันดับแรกนะครับ เจอเมื่อไหร่เนี่ยออกตัวไปเลยว่าคุณเข้าใจนะครับ คุณเข้าใจเลยว่าเรื่องของตัวคู่เทียบเนี่ย คุณมีเจ้าที่อยู่แล้วนะครับ คู่แข่งเนี่ยเขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่ คุณเข้าใจมากนะครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องไปบลัฟอะไร ก็ให้เกียรติแล้วก็เข้าใจเลยว่าคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีประโยชน์ณตอนนี้นะครับ ออกตัวไปแค่นี้แหละสั้นๆนะครับ ให้เข้าเรื่องที่สองเลยนะครับ คุณเนี่ยสามารถสอบถามลูกค้าได้ หมายความว่าไง สอบถามไปเลยว่าผลประโยชน์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในสิ่งที่คุณขายนะครับ คุณก็ขอลูกค้าเนี่ยถามสั้นๆว่าเข้าเรื่องเลยครับ คุณลูกค้าราคาที่ได้จากปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ข้อมูลแรกที่ต้องได้ให้ได้ ถามให้ได้ครับว่าเขาได้ราคามาเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเรื่องสเปคก็ได้ครับ คุณภาพเรื่องสเปค เรื่องของเกรดอะไรอย่างเงี้ย ถามให้ครบถ้วนนะครับ ยิ่งคุณได้ข้อมูลจากลูกค้ามากเท่าไหร่เนี่ย คุณจะเอามาเช็คกับตัวคุณนี่แหละ กับเรื่องที่สามเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง service นะครับ service ก็จะเป็นเรื่องการประกันการเคลมอะไรต่างๆนะครับ ประมาณสามเรื่องเนี้ยมันเริ่มจะเสนอผลประโยชน์ที่ดีกว่าได้ จำไว้นะครับ กุญแจของเทคนิคเนี้ยจัดซื้อทุกคนจะฟังครับ ถ้าคุณทำให้เขาว้าวได้ สิ่งที่ทำให้เขาว้าวก็คือคุณทราบแล้วว่าเขาใช้คู่แข่งใช้เจ้าประจำเนี่ยผลประโยชน์อะไรใดๆสปงสเปคประกันเป็นยังไงนะครับ คุณจะได้เข้าสู่เรื่องที่สามครับ เรื่องที่สามครับ คุณสามารถขอเสนอผลประโยชน์ที่ดีกว่า และผมแนะนำว่าไหนๆคุณจะซัดกับเจ้าที่นะ คุณควรจะทำให้ราคาเนี่ยมันสู้ได้ ผมไม่ได้บอกว่าต้องถูกกว่านะครับ แต่ถูกกว่าก็เป็นกลยุทธ์จริงๆนั่นแหละนะครับ ถ้าทำถูกกว่าได้นะ หรือยิ่งถ้าคุณมีสเปคอะไรที่มันสูงกว่าเนี่ย คุณทำราคาให้มันใกล้เคียงนะครับ อาจจะแพงกว่าแต่อย่าแพงกว่าเยอะ ทำให้มันใกล้เคียงคู่แข่งทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยไอตัวเลือกนี้ก็น่าสนใจนะแต่ถ้าเป็น best case นะครับถ้าจะเอาเจ้าถิ่นให้มันอยู่หมัดเนี่ยคุณต้องเสนอราคาให้ถูกกว่าให้ได้ ถ้าทำได้นะผมบอกเลยว่าการสนทนาระหว่างคุณกับจัดซื้อณตอนนี้เลยนะมันจะไม่ใช่มาแนะนำตัวแค่นั้นละมันเป็นเรื่องการคุยผลประโยชน์นะครับแล้วมันจะตัดกระบวนการอะไรได้เยอะมากเพราะว่าลูกค้าอาจจะถามอะไรนิดๆหน่อยๆเช่นวัสดุสเปคราคาอะไรเป็นไงฝั่งเราอะนะครับถ้าเตรียมข้อมูลในหัวแล้วสู้ได้เนี่ยหรือขออนุญาตไปถามเจ้านายอะไรก็ว่าไป ถ้าเกิดว่ามันจะต้องไฟท์อ่ะคุณต้องทำให้ได้ นะครับแล้วนั่นแหละโอกาสที่ลูกค้าจะเปิดใจนะครับ ต่อมาอย่างที่สี่ครับถ้าเราคุยผลประโยชน์แล้วเราเนี่ยทำได้จริงๆนะครับ ให้พุ่งชนด้วยความจริงใจไปเลยนะครับเราบอกลูกค้าด้วยความจริงใจเขาว่าเราเนี่ยอยากได้เขาเป็นลูกค้าจริงๆนะผมบอกเลยว่าความจริงใจไม่ต้องมีการตอแหลบูชิดใดๆความจริงใจเอาชนะได้ทุกอย่างครับถ้าเราพูดขนาดนี้นะผมบอกเลยว่าลูกค้าต้องมีใจสั่นบ้างแหละนะครับลูกค้าก็จะเปิดใจแล้วลูกค้าเนี่ยก็จะยินดีให้เราลองเสนอราคามานะครับอันนี้แหละคือลำดับในการไปเจอจัดซื้อนะโดยเฉพาะฝ่ายจัดซื้อเนี่ยเขาต้องการได้ยินข่าวดีไม่กี่เรื่องหรอกครับหนึ่งก็คือราคาที่เซ็กซี่กว่านะครับสองคือสเปคที่ฟังแล้วมันดีกว่าจริงๆนะครับดูน่าสนใจสามก็คืองาน service ที่ทำถึงกว่านะครับก็ฝากท่านนักขายนะครับถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์นี้เนี่ยเอาไปแก้ในที่ผมบอกได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะสร้างโอกาสจากโดนปฏิเสธนะครับพลิกเกมมาเป็นโอกาสในการขายได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามคุณได้แหละเซลล์ร้อยล้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ